สาธุงวดนี้ขอ3ตัวตรงๆเลยนะเจ้าค่ะขอแบบเด็ดๆแจ่มๆมงมงมงลงเลยจ้า
1426 1426 1426
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ชะมัดเลยเนี่ยตัวไม่มาแต่เสียงมาเลยต้องได้แล้วแหละเลขเนี้ย
เอ๊ะ
โอ้ยคุณพี่ ตกกระจายเสียสมาธิหมดเลยค่ะ โอ้ยคุณพี่เสียอารมณ์หมดเลยค่ะ ว่าแต่เมื่อกี้คุณพี่พูดว่าอะไรนะ1426
ใช่1426
ทำไมเลขมี4ตัวอะไรพี่เขามันจะ2ตัวกับ3ตัวอุ๊ย โอ้ยแต่ว่าแต่1426เนี่ยคุ้นๆอยู่นะคะ
โอ้ยก็เคยบอกไปแล้วไง ก็เลขของสายด่วนกรมสบส1426 หรือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ก็ให้บริการตั้งหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน AQ AHQ สปานวด รวมถึงการร้องเรียนสถานพยาบาลเอกชน คลินิกเถื่อนหมอเถื่อน ก็เคยบอกไปแล้วนี่
โอ้โหเด็ดจริงๆเลยนะคะเลขเนี้ยว่าแต่คุณพี่จะต้องไปช่วยหนูก่อนนะคะไหนๆก็มาแล้ว
อะไรทำอะไร
เราจะต้องไปโรยกันค่ะไปค่ะเราจะโรยกัน2 คนช่วยกันค่ะเลยค่ะคุณพี่วันนี้เราจะรวยกัน2 คน
โอ้ย ไม่ชำนาญเลยนะ
โอ้โหนี่ขนาดไม่ชำนาญนะคะท่านี้ธรรมะทแมงยิ่งกว่าหนูอีก
เลขเด็ดเลขเด็ด
โอ้ยจงมาจงมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ